ดีมีใจไร้ทุกค่ะวันที่23ตุลาคมพศสอ6 3ชาวภูเก็ตนัดเจอกันที่สะพานหินเพื่อปกป้องสถาบันวันนี้ตั้งแต่บ่ายสองฝอนเริ่มตกพรม,พมห้าโมงเย็นรถหลายคันวิ่งตรงสู่สะพานหิน ถายใต้เสื้อกันฝนของผู้คนที่ขับมอเตอร์ไซค์คือเสื้อเหลืองเพียงแค่เห็นก็ทราบได้ว่ารถแต่ละคันจะไปที่ใด17นาฬิกา16นาทีนะคะตอนนี้เราอยู่ที่สะพานหิน่ะ บริเวณทางเข้าไปยังจุดนัดพบจะมีการวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยแอลกอฮอลมีการแจกเทียนและน้ำเปล่าให้กับผู้มาร่วมพลังปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ลานกว้างตอนนี้มีประชาชนใส่เสื้อเหลืองจำนวนมากยืนกางร่มบางท่านถือธงบางท่านถือรูปในหลวงสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือหน้ากากาอนามัยหลายท่านคิดว่าครั้งนี้น่าจะมีคนมา200ถึง300คน เพียงแค่สิบนาทีจากพื้นที่โล่งก็เต็มไปด้วยผู้คนหลายพันคนจากคนรักสถาบันหลักร้อยกลายมาเป็นหลักพันเมื่อใกล้เวลานัดหมายสองมือยกขึ้นเหนือหัวชูภาพในหลวงภาพพระราชินีและป้ายต่างๆที่บอกว่าเรารักสถาบัน วันนี้พิลาวาเราปกป้องไปได้ครับพวกเรารักสถาบันเชฟมอววันนี้พวกเรากับปกป้องสถาบันเชฟมอวพวกเราชาวภูเก็ตและคนไทยจะปกป้องสถาบันแล้วก็อยู่เคียงข้างสถาบันต่อดเลยใกล้หกโมงเย็นฝนหยุดตก พร้อมกับเสียงของพี่น้องผู้รักสถาบันที่ดังขึ้นว่า มาลิหญิงสาวชาวฝรั่งเศสอาศัยอยู่เมืองไทยมา8ปีมาลิบอกว่ามาลิรักเมืองไทยวันนี้มาลิมาร่วมพลังปกป้องสถาบัน กิจกรรมในวันนี้มีการร้องเพลงบนเวทีและการกล่าวปฏิญาณโดยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง กระตัญญูต่อสถาบันกษัตริย์เป็นเครื่องหมายของคนดีเป็นสัจจะของจิตวิญญาณของคนดีมีธรรมะที่มีความจงรักภักดีต่อกษัตริย์มาอย่างยาวนานข้ามภพข้ามชาติด็อกเตอร์ใจเพชรกล้าจนหมอเขียว16ตุลาคมพศ2563ภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่